มาติดตามอีกหนึ่งรายการนะคะที่จะมาเจอคุณผู้ชมทุกวันเสาร์
ครับ
พร้อมกับมีอัปเดตการทำงานของรัฐบาลตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวันพรุ่งนี้นะคะขอเชิญรับชมรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีเรื่องราวนโยบายการช่วยเหลือจากภาครัฐส่งตรงถึงประชาชนสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราบปรามยาเสพติดประเด็นนายกรัฐมนตรีลงนามตั้งคณะกรรมการปชด.แก้ปัญหายาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึงการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะคะไปแสดงวิสัยทัศน์ในงาน
อา
Thailand Tourism นะคะแล้วก็มีเรื่องรัฐบาลเตรียมจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน บาทซึ่งจะเริ่มโอน สิบสอง มีนาคมนี้รวมไปถึง สี่ แบงก์รัฐที่ขานรับลดดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุด สอง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะติดตามรายการกันได้นะคะทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า และเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศรวมถึงรับชมออนไลน์ที่เพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยค่ะ